เรียกว่าน่าจะถูกใจคุณวันเสาร์กันทั่วหน้าเลยทีเดียวสำหรับเจฟ ซาเตอร์ศิลปินสุดหล่อมากความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานแสดง งานแฟชั่น งานเพลง ก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ และจากผลงานเพลงหลากหลายซิงเกิลที่ถูกปล่อยออกมา ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฮแวร์ทำไมมันยาก วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน และลืมไปแล้วว่าลืมยังไง ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับ Wafer Record ในสังกัดค่ายเพลง Warner Music ประเทศไทยค่ะ ซึ่งหลังจากปล่อยเพลงเศร้าๆให้ได้ฟังกันมาแล้วหลายเพลง ล่าสุดหนุ่มเจฟได้ปล่อยเพลงใหม่ Dum Dum ซิงเกิลที่ 6 ซึ่งได้เผยให้เห็นอีกด้านของศิลปินมากความสามารถคนนี้ และเปิดตัวตนอีกมุมหนึ่งให้สัมผัสกับ beat ดนตรีสนุกสนุกเมโลดี้ลื่นไหล และท่อนฮุกสุดโดนใจค่ะ นอกจากนี้เพิ่มเสน่ห์ของเพลงด้วยเจฟเป็นคนลงมือเล่นเครื่องดนตรีเองเกือบทุกชิ้น เริ่มจากท่อน intro ที่นำเอาพิณมาใช้ และกลมกลืนเข้ากับ sound ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ beat แน่น ๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ